สบายดีจ้าท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Midi Channel กันแล้วเนาะและมื้อนี้เรามาอยู่กับในเกมใหม่ล่าสุดของปี 2020 คือเกม Tom and Jerry Chase นั่นเอง และมื้อนี้เขาเล่นในแบบของคลาสสิกเนาะเขาเล่นเป็นทีม
Welcome to Tom and Jerry Chase.
หนู เดี๋ยว ตอนนี้เขาได้แล้วเขาได้แล้ว ตัวละครเขาเลือกนั่นเป็นเจอรี่นะเป็นเจอรี่แบบต้นฉบับเลย ตอนนี้เขาจะส่งสายสืบโรบอท เจอรี่เข้าไป
The cat is on site.
ว้าย ทอม อ๋อเกมนี้นี่เขาต้องระวังทอมให้ดี เพราะว่าถ้าว่าทอมจับได้ก็ถือว่าเขาแพ้เลย คู่หูเขามาแล้วมาแล้วนี่ อู้ทอมทอม ปิดตัวไว้ปิดตัวไว้เออดีแล้ว ชีสอยู่ใส่ชีส
Move out and grab the cheese.
ต้องตามหาชีสให้ได้5อัน เข้าใจแล้ว ออกมาทางนี้ อยู่ไหนอยู่ไหน ชีส โอ้นั่นรูปของอันเจ้ากูสกับอัน แฟนสาวของทอม ชีสอยู่ทางนี้แน่นอน โอ้มีเชือกเอาไว้ผูกคออีกแต่ย่านเนาะ ตอนนี้เขาออกมานอกบ้าน
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
ต้องโดดอุ้ย ชีสเข้าไปแล้ว มาดึงซ้วยดึงซ้วยว้าย ไม่ อ้ายตะปู
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
ทุกคนระวัง ทุกคนระวังให้ดี
Done for, little mouse.
เอามีดซ้ายไปเลย โอ้ Tom มาแล้ว ตอนนี้ชีสเขาได้สองก้อน ไม่
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
ได้แล้วเหลือ อีกสองก้อน โอ้ทอมมาแล้ว เอาจะ อย่าทอมไม่
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
กินเค้กก่อนอ่ะงำงำ
Done for, little mouse.
อ่า ปิดไฟ ตอนนี้มูเขาเป็นจังไหนวะ ตอนนี้ชีสเหลืออยู่ก้อนก็สุดท้ายแล้ว แต่เขาต้องหาให้ได้ ครั้งนี้ทีมเขาต้องชนะ ชีสอยู่ใสชีสอยู่ใสเนาะ มาทางนี้ ทางนี้เหรอ มุดรูมุดรูไปเลย ว้ายทอม ได้ชีสมาแล้วได้ชีสมาแล้ว โอ้มเข้าไป ตอนนี้เราต้องหลอดล่อเฮ้ย นี่ มีคนโยนจาน
The wall crack has appeared.
รีบเจาะรูวิ่งหนี รีบมุดรูวิ่งหนี หาฮูก่อน นี่ตรงนี้ ทุกคนหนี
A teammate has been caught.
ทุกคนหนีไป
A teammate has been tied to a rocket.
หนีแล้ว
A teammate has been dispatched.
เฮ้ย อุ้ยหมื่นอ่อ ไอ้ ไอ้ ว้าว โอ้โหเต็มเต็ม ทอมจะใส่แล้ว ว้าว นี่เต็มเต็ม หยิบลูกบอลมา เฮ้ย โอ้โหมันลบค้อนได้ มุดรูหนีคือเก่า ต้องหาหู เพื่อที่เขาจะได้หนี
Forgive me, brother.
เฮ้ย หาหูเฮ้ย ชนะแล้วทีมหนูชนะทีมหนูชนะอ้าย เลิศ เฮ้ย อ๋ออันนี้มันเฮาเนาะเจอรี่นี่มันเฮาแต่ว่าคนได้คะแนนหลายสุดก็คือที่เป็น ตัวนี้เนาะเป็นเจอรี่สายสืบตัวนี้เขามีอยู่เนาะ นี่พ่ายแพ้คือทีมทอม <laughs> เซตบันนี้ คะแนนกันได้หลายอยู่เนาะ ถือว่าตื่นเต้นแบบตื่นเต้นหลายเนาะสำหรับการ วิ่งหนีทอมเนาะโอเคถ้าว่าใครอยากเล่นเกมนี้ก็สามารถไปโหลดมาได้เนาะเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมฟรีสามารถโหลดได้เลยที่ iOS และ Android เนาะสำหรับมื้อนี้เขากะ ขอตัวลาไปก่อนเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเข้ามาภายมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกด like กด share กด subscribe ช่องของเรานำเด้อและมื้อนี้เขากะขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสบายดีทุกคนบ๊ายบาย